อย่าคิดนะว่าถ้าเราทำดีกับคนอื่นเขา เขาก็จะดีกับเรา มันมีแต่ในนิทานมีในหนังสือเท่านั้นแหละ ดังนั้นเนี่ยการไว้ใจคนเนี่ยไม่ผิดนะ แต่ว่าถ้าคุณไว้ใจคนผิดคน คนซวย ถ้าเราคิดว่าเราดีกับเขา เขาจะดีกับเรา นี่คือการมองโลกในแง่ดี ดีเกินไปด้วยซ้ำ ผมเคยเป็นคนอย่างนั้นนะ แต่ว่าผมก็โดนมาแล้วหลายรอบ ยิ่งเป็นแบบเพื่อนร่วมงานยิ่งอะไรก็ตามแต่ยิ่งยิ่งต้องที่ต้องระวังตรงนี้มาก ไอ้เรื่องนี้ผมเจอมากับตัวอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ คือผมเป็นคนคิดว่าถ้าเราแบบดีกับคนอื่นเนี่ย คนอื่นเนี่ยต้องดีกับเราสิอ่ะเป็นเรื่องปกติใครๆก็คิดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งขึ้นเราจะตระหนักรู้ได้ว่าเราไม่สามารถที่จะไว้ใจใครได้เลยนะเว้ย ยิ่งเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองนี่ลำบากเลยนะ พ่อผมเคยสอนว่าคนไม่เอาพ่อเอาแม่มี แต่ไม่มีสักคนหนึ่งที่จะไม่เอาเงิน อันนี้เรื่องจริงนะ ทะเลาะกับพ่อทะเลาะกับแม่มี แต่คนที่ไม่เอาเงินเนี่ยไม่มี ดังนั้นเนี่ยปัจจัยที่เราไว้ใจกันเนี่ยสำคัญที่สุดคือเรื่องผลประโยชน์และเรื่องเงินเนี่ยจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากที่สุด ดังนั้นเรื่องการไว้ใจคนหรือการให้ใจคนเนี่ยถ้าไว้ใจคนแล้วดีเราถ้าเราดีมาแล้วเขาดีกลับเนี่ยอันเนี้ยดีใจด้วยเห็นด้วยไม่ติดนะครับแต่ว่าการที่คิดว่าเราดีกับเขาแล้วเขาจะดีกับเราเนี่ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะถ้าจะใจดีใจดีให้ถูกคนเพราะคนอื่นนั้นเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาคิดยังไงกับเราต่อหน้าครับลับหลังเป็นยังไงก็ไม่รู้เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้อย่าไว้ใจใครคนที่ไว้ใจได้ที่สุดเนี่ยคือตัวเราเองนะครับต้องเชื่อใจตัวเราเองมากกว่าไว้ใจได้แหละแต่อย่ามากไปแต่อย่าเกินไปเพราะว่าถ้าสุดท้ายถ้ามีเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเรียบร้อยเลยฮะเงินเปลี่ยนคนได้เสมอผลประโยชน์เปลี่ยนคนได้เสมอให้ใจเยอะไว้ใจเยอะก็มันก็เหมือนแฟนเหมือนคนรักนั่นแหละให้ใจเยอะอะไรเยอะก็จะเจ็บเยอะประสบการณ์ชีวิตจะสอนเราเองว่าสักวันหนึ่งเราจะรู้ว่าเราควรดีกับใครและเราควรระแวงกับใครเวลาเท่านั้นนะที่จะบอกได้ว่าสุดท้ายแล้วคนนี้ดีหรือไม่ดีนั่นเองนะครับ